ข่าวแรกของเรานะคะมาที่พิธีกรสาวอย่างแอร์ภัณฑิลาค่ะ ที่ได้ออกมาอัปเดตให้แฟนๆเนี่ยได้หายห่วงกัน หลังเธอเข้ารับการผ่าตัดซีสต์ที่มดลูกค่ะ เหมือนว่าจะยังไม่หายขาดนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ประมาณเมื่อ สอง ปีที่แล้ว พิธีกรนักแสดงสาวแอร์ภัณฑิลา เคยเจาะถุงน้ำในมดลูกออกไปแล้วค่ะ แต่ว่าล่าสุดเธอต้องเข้ารับการผ่าตัดซีสต์ที่มดลูก โดยได้ โรงพยาบาลผ่านทาง ไอ จี ส่วนตัวนะคะ พร้อมข้อว่า Wish me luck กำลังเข้าห้องผ่าตัดแล้ว ขอให้ทุกอย่างราบรื่นด้วยเถิด ก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเธอจะออกมาโพสต์คลิปวิดีโอ ที่ได้คุณสามีอย่างไอซ์รัชสิทธิ์ค่ะ ดูแลอยู่ไม่ห่างเลย ทั้งยังได้เขียนข้อความให้แฟนๆได้หายห่วงด้วยนะคะ บอกว่าขอบคุณสำหรับทุกความห่วงใยและใจจากทุกคนนะคะ การผ่าตัดสำเร็จราบรื่นด้วยดี ยังมีอาการปวดท้องและแสบอยู่บ้าง ไม่เป็นไรค่ะ กินยาพร้อมเริงร่าต่อแล้วค่ะ ซึ่งก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์อวยพรให้เธอหายเร็วๆเพียบเลยค่ะ